สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่ม 10 นาทีแล้วจ้ะเนาะคุณสาเพิ่งเลิกโอมาพี่น้องเอ๋ย <laughs> มีแนวมาฝากพร้อมเพจ้า โอ้ย ซื้อแนวมาฝากแล้วจ้ะเนาะ รู้ว่าเมียท้องได้ซื้อข้าวโพดมาฝากพี่น้องเอ๋ยฝากบักใหญ่ มาแซ่บนำกันนะจ๊ะเนาะรอบดึกรอบดึก
นั่งกินก่อน
ข้าวโพดข้าวเหนียว อื้อหืออื้อหือ ซื้อมาสี่ฝักเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า บุ๋มแกะกับลูกชายปันกับลูกชายคนละฝักบุ๋มเอาฝักนี้
อันนู้นก็อยากกินฝักนี้ อิ่มฝักใดของนั้น
เอาน้ำน่อง ของแอมเนาะ
เอาก็ได้
จะได้ปัน อ้ายเขาครึ่งหนึ่งนี่น่ะจ้ะ เอานน
ข้าวโพดหอม
กินซะ
หอม
อืม อืม
หยำหังดีกว่ามันเก็บหังอ่ะแถวนั้นไป เกิด
แม่เก็บ
เอาลองควายกัน
อันนั้นก็เย็บคือกัน
รอบดึกแล้วจ้ะรอบดึก
เอาไปเคาะ มีหมวกกันแล้วมาเคาะ
พอพัดลม
โอเค
พัดลมทางเนี่ย
ไปนอนมึงไปลูกไป เจ็บเขียวนะจ้ะ หักอยากพี่น้องเลย เห็นของโปรดตาตี <laughs> ใหญ่ๆเลยพอจ้ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> เหลืออีก3แถว
อ๋อยิ้มแล้วดิ อ๋อยิ้มทนแล้ว
ครับ
กินอีก เกี่ยวกินอีกเลย แค่ถุงไหนเลย มันบินอยู่ โอ้ย มันเขากินไม่ได้
อืม
เจ้าปิดแล้วที่ได้ผู้เสียงขึ้น
เดี๋ยวลูกแป๊บนึง <laughs> แก้มตุ้ยออกตุ้ยออกแล้วพี่น้องเอ้ย
ปิดแล้วแต่
ครับเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ลูกชายก็ ให้เราเสียงลงจ้ะ <laughs> แม่สิถ่ายคลิปบอกเลาแล้วจ้ะเนาะ เลาก็เฮ็ดนำดีดีดอกจ้ะ <laughs> จั่งใดบุ๋มก็ สิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะ เอาอั่น ข้าวโพดฝักใหญ่ๆมากินอ้างให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะทุกกำลังและแรงใจเนาะจ๊ะเนาะ ช่วงนี้บุ๋มยังเป็น ผะอืดผะอมกับวินวินหัวเลยนะจ๊ะเด้อ ถ้าบ่ได้ไป ให้กำลังใจ บ้านใดหรือว่าไปเบิ่งคลิปบ้านใดก็ ขออภัยในความบ่สะดวกเด้อจ้ะเด้อ
เออ
สวัสดีจ้า